สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมนวตรีธนภาพนวสมัครการนะครับพิธีกรดำเนินรายการตระหนักรู้กับศรชลภาคหนึ่งนะครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่หาดเจ้าสำราญอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีครับ มาพบกับคุณลุงคนหนึ่งครับซึ่งมีจิตใจรักทะเลมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยและอยากตอบแทนพระคุณแผ่นดินนะครับด้วยการเป็นประธานอาสาสมัครพิทักษ์รักทะเลไทย ตำบลหาดเจ้าสำราญอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีเกี่ยวกับเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและกิจกรรมที่เป็นประโยชน์กับท้องทะเลของประเทศไทยเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับแม้ว่าคุณลุงแกจะวัย หกสิบเจ็ด แล้วนะครับแต่คุณลุงก็ยังมีใจและความเข้มแข็งในการที่จะอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติท้องทะเลเพื่อส่งเสริมความยั่งยืนของท้องทะเลไทยในถิ่นบ้านเกิดของแกนะครับวันนี้เราไปพบกับคุณลุงสุชาติเสือนาคประธานอาสาสมัครพิทักษ์ทะเลไทยเดี๋ยวเราไปพบกันครับ สวัสดีครับคุณลุงสุชาติครับได้ทราบว่าคุณลุงมีความเป็นอาสาสมัครท้องทะเลไทยอย่างสูงเลยนะครับเดี๋ยวคุณลุงสุชาติเสือนาคช่วยกรุณาบอกกล่าวหน่อยนะครับกับประวัติความเป็นมานะครับว่าชมรมอาสาสมัครพิทักษ์ทะเลไทยนั้นมีความเป็นมาอย่างไรบ้างครับ
ครับ ชมรมอาสาสมัครพิทักษ์ทะเลเนี่ยมันนับหนึ่งมาจากเครือข่ายรักอ่าวไทยตอนบนซึ่งผมไปร่วมกับเขามาเมื่อก่อนทีนี้มาดูแล้วว่าเดี๋ยวมาทำบ้านเรามั่งดีกว่าก็เลยรวมพลคนอสทร ถ้าผมคนเดียวอ่ะคงจะทำไม่ได้แต่มันมีทีมงานที่รู้ใจแล้วก็อยากจะทำ จึงจึงได้ก่อร่างสร้างกันขึ้นมาแล้วก็ทำมาตลอด สี่ห้าปีแล้วครับเนี่ยทำกันเรื่อย
ครับ
บางบางปีก็ทำได้เยอะบางปีก็ทำได้น้อยแล้วแต่ จะสะดวกเรื่องการเงินแต่ตอนนี้ก็แย่แต่ก็ทำปีละครั้ง
ครับ
แต่เมื่อก่อนเราทิ้งกันปีละสองครั้ง
ครับผมก็สรุปว่าวันนี้คุณลุงกำลังจะบอกผมว่าสิ่งที่คุณลุงทำเนี่ยก็คือในเรื่องของบ้านปลาใช่ไหมฮะโดยใช้วัสดุธรรมชาติบ้างใช่ไหมครับวัสดุธรรมชาตินั้นมีอะไรบ้างครับคุณลุงครับ
วัสดุธรรมชาติผมก็ไปเน้นประยุกต์มาเอาปัดมอน เนี่ยซึ่งว่ามันจะเหนียวเหนียวก็ทางมะพร้าวเนี่ย
เขาเขาเขาเรียกขัดมอนหรืออะไรครับ
เขาเรียกขัดมอนครับเนี่ย
ครับผมอ่ามีต้นขัดมอน
แล้วมาทำให้ปัดได้อะไรได้เนี่ย
เป็นไม้ที่ขึ้นบนบกใช่ไหมฮะ
ไม้ขึ้นบนบก
ครับผมเป็นธรรมชาติเลยนะครับแล้วมีอะไรอีกครับก็จะมีเชือกนะฮะ
เนี่ย อ่า ก็ ที่เราเราก็ทำแบบนี้แหละ
ครับ ครับ
อ่าเอาไอ้ใบชาวบ้านเรียกไอ้ใบแต่ก็ไอ้ลูกปูนนั่นแหละ
ไอ้ใบคือคือหินหรือ ลูกปูนเขาเรียกไอ้ใบ
ครับ
อ่าครับผมเป็นตัวถ่วงน้ำหนักใช่ไหมฮะ
ถ่วงน้ำหนัก
ครับก็จะมี
แล้วก็ใช้ไม้ไผ่แกะ
ไม้ไผ่ใช่ไหมครับ
ไม้ไผ่ครับอ่าแล้วหนึ่งอย่างเราต้องรู้ระยะน้ำ
ครับ
ไม้ไผ่เนี่ยมันจะลอยน้ำแค่ไหน
ครับ
แล้วก็ ไอเนี่ยมันก็จะดึงกันตึงเป๊ะเลยมันก็จะตามน้ำน้ำขึ้นห่างมันก็จะตามน้ำน้ำหลงห่างมันก็จะตามน้ำ
ครับระยะในการที่คุณลุงบอกว่าเอาไอ้บ้านปลาเนี่ยออกไปทิ้งเนี่ยประมาณกี่ไมล์ครับ
ไม่ถึงไมล์ครับ พันห้าร้อย เมตรห่างฝั่ง
ห่างฝั่งประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรในการที่จะนำบ้านปลาไปทิ้งเนี่ยเอ่อคุณลุงต้องขออนุญาตจากกรมทรัพย์ไหมฮะหรือว่าขออนุญาตจากหน่วยงานไหนครับ
ครับ ก็ที่ผ่านมานี่เขาอนุญาตทิ้งไว้แล้วว่าห้ามทำ ที่วัสดุที่แข็งแรงเนี่ยไม่ให้สูงเกินจากห้าเมตรซึ่งอยู่ในน้ำอ่ะ
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้เราก็ลดปริมาณให้ตื้น
ครับ
ให้ให้ให้มันต่ำลงพอทิ้งปุ๊บก็อยู่หน้าดินเพราะฉะนั้น
ครับ
จากตัวนี้ขึ้นไปข้างบนห้าเมตรเราใช้ได้แล้ว
ก็คือห้าเมตรก็คือวัสดุนี้มันก็จะเป็นอ่าสูญสลายไปตามธรรมชาติใช่ไหมครับคุณลุงครับ
ใช่อันนี้ก็จะหมกดินน่ะน้ำพัดหมาพัดไปก็หมก
ครับ อ๋อมันก็จะจมดินไปเรื่อยๆ
จมจมจม
เออ ที่ผ่านมาคุณลุงทำไปแล้วทั้งหมดประมาณกี่กี่ชุดแล้วครับ
เอ่อทำมา สี่ห้าร้อยแล้วมั่งที่หลงไปน่ะ
ครับผม
อ่า
ซึ่งผลของการที่คุณลุงทำบ้านปลาแบบนี้ได้ผลประโยชน์อย่างไรบ้างครับ
ก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นน่ะนะ
คำว่าดีขึ้นนี่สัตว์น้ำชุกชุมขึ้นหรือว่าอย่างไรครับ
สัตว์สัตว์น้ำมันมีเหมือนกับมีบ้าน
ครับมีบ้านนะฮะก็คือเหมือนเราตั้งขึ้นมาลักษณะนี้นะฮะ
ที่พักอาศัย อ่าเนี่ยเนี่ย อ่าตีนได้
คุณลุงผมขออนุญาตตักตรงนี้นะฮะนะครับ
เนี่ยหมึกมันหมามันก็จะเกาะนี่ใช่ไหมเกาะหวางไข่
ครับผม อ๋อจะวางไข่ตามนี้
อะไรนะ มาน้ำมันก็จะเกาะแบบเนี้ย
ครับผม
มาน้ำมันจะเอาห่างเกี่ยวไงมันก็จะอยู่
ลุงกำลังบอกว่าบ้านปลานี้คือที่อนุบาลสัตว์น้ำเล็กๆใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
เป็นที่หลบภัยด้วยใช่ไหมฮะ
เป็นที่หลบภัยด้วยอวนแหเข้าไม่ถึง
และที่สำคัญเนี่ย เอ่อลักษณะเช่นนี้นะครับจะทำให้พวกเรือที่ประมงชายฝั่งเนี่ยที่เข้ามาเขตตามชายฝั่งเนี่ยไม่สามารถทำการประมงได้
เขา
เพราะถ้าใช้อวนลากเนี่ยติดพื้นมันก็จะติดบ้านปลา
ใช่
ถูกไหมครับ
ใช่
ก็เป็นการป้องกันตามธรรมชาติอีกเหมือนกันใช่ไหมครับคุณลุงครับแล้วคุณลุงครับเอ่อหลังจากเนี้ยพอคุณลุงใช้ต้นขัดมอนมีเชือกนะครับประกอบเสร็จแล้ว
ครับ อ่า
ผมขอดูเอ่อที่สำเร็จแล้วมีไหมครับคุณลุงครับ
ที่สำเร็จก็ลูกนี้แหละไอ้เดี๋ยวก็เสร็จแล้วเนี่ย
ครับ
อ่า
ผู้ชมครับนี่นะครับคือบ้านปลานะฮะโดยชมรมเครือข่ายรักทะเลไทยนะครับลุงเปี๊ยกครับลักษณะที่ว่าสมมตินะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ใต้ท้องทะเลใต้ท้องทะเลนะครับสิ่งที่คุณคุณผู้ชมเห็น สิ่งที่คุณผู้ชมเห็นนะครับก็คือไม้ไผ่ตัวนี้นะครับไม่ต้องเจาะรู มันจะเป็นไม้ไผ่แบบธรรมชาติเลยนะครับสำหรับเป็นตัวที่ทำให้มันลอยอยู่บนน้ำทะเลนะครับนะฮะส่วนตัวนี้นะครับก็คือบ้านปลานะฮะคือบ้านปลาเนี่ยนะฮะที่
แขนขึ้น
สัตว์น้ำเล็กๆไม่ว่าจะเป็นปลาหมึกนะครับเป็นกุ้งหรือเป็นปลานะฮะเข้ามาวางไข่ในส่วนนี้ได้นะครับและที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านนี้นะครับ
เกาะมาวางไข่อะไรได้
ขออนุญาตครับ อ่าอ่านะฮะคุณผู้ชมนะครับจะเห็นนะครับเนี่ยคือตอนนี้ชาวบ้านเขาเรียกว่าไอ้ใบ้ หรือแท่งปูนนะครับแท่งปูนเนี้ยก็จะจมอยู่ใต้ท้องทะเลมันจะจมอยู่ใต้ท้องทะเลนะครับเพื่อถ่วงน้ำหนักทำให้บ้านปลาเนี่ยมันตั้งแล้วก็มีไม้ไผ่เนี่ยลอยเข้ามาในส่วนนี้นะครับหลังจากนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราก็ จะนำบ้านปลาเนี่ย ไปลงเรือเพื่อที่ไปวางตามจุดที่กำหนดไว้ คุณผู้ชมครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่ชมอยู่ในขณะนี้สนใจที่จะร่วมด้วยช่วยกันในการอนุรักษ์ท้องทะเลไทยด้วยการสร้างบ้านปลานะครับติดต่อมาได้นะครับที่ศูนย์เรียนรู้ศาลพ่อปู่ยี่ซึ่งลุงเปี๊ยกเป็นประธานอยู่ที่นี่นะครับที่ตำบลหาดเจ้าสำราญอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอคุณผู้ชมอยู่ในขณะนี้นะครับว่าคุณผู้ชมจะมาร่วมด้วยช่วยกันได้ทั้งการสมทบทุนเข้ามูลนิธินะฮะตามที่หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับหรือว่าจะมาเรียนรู้ด้วยตนเองจะเป็นกลุ่มนักเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเรียนในส่วนของ ภาคบังคับหรือตามอัธยาศัยก็สามารถที่จะมาเรียนรู้และช่วยกันนะครับสร้างบ้านปลาแห่งนี้เพื่อเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับท้องทะเลไทยได้นะครับอย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับมาที่นี่ หาดเจ้าสำราญมาที่ศาลพ่อปู่ยี่นะศาลพ่อปู่ยี่หรือศูนย์เรียนรู้ศาลพ่อปู่ยี่นะครับขอบคุณคุณผู้ชมนะครับทุกท่านที่ติดตามในวันนี้นะครับลุงเปี๊ยกครับมีอะไรจะบอกกล่าวคุณผู้ชมไหมครับก่อนที่ลุงเปี๊ยกจะนำบ้านปลาไปทิ้งในทะเลครับ
ก็ เริ่มเรื่องที่เรารวมตัวกันทำตรงนี้เราก็ จะหนีวัสดุพลาสติกนี่ใช้ให้น้อยที่สุดเราก็เลยใช้ไม้ไผ่ใช้ลูกปูนนั่นสักสี่เดือนมันก็จะจมลงไปในโคลน
ครับ ครับ
เพราะพื้นที่ท้องทะเลไม่ใช่สายเหมือนชายหาด
ครับ
มันจมไอ้พวกนี้ก็อยู่บนดินเนี่ย
ครับ
ปลาหมึกหมามันก็จะเกาะหวางไข่ และ
คือคือสิ่งที่ผมเข้าใจแล้วครับอยากจะให้ลุงเปี๊ยกกล่าวเชิญชวนครับผู้ที่จะมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ครับ อ๋อ ครับสำหรับ หน่วยงาน
พี่น้องประชาชน
หรือพี่น้องประชาชนถ้าจะร่วมด้วยช่วยกันนะครับ เพราะว่าผมก็มีแต่กำลังตนแต่ไม่มีกำลังปัจจัยคุยกันง่ายๆเลย
ครับ
ถ้าอยากรู้อยากเห็นอยากศึกษาเชิญเลยครับที่ศาลพ่อปู่ยี่ เหมือนเดิมครับผมมีแรง ท่านมาช่วยกันผมก็จะทำให้ท่านดู เพื่อเป็นการอนุรักษ์ฟื้นฟูทะเลไทยให้ยั่งยืนสู่ลูกหลาน เพราะว่าผมก็อายุเยอะๆกันแล้วก็ทำจนกว่าจะทำไม่ไหว ก็ดูแลกันไปอะไรทำนองนี้ครับ
ขอบคุณคุณลุงเปี๊ยกมากเลยนะครับขอบคุณคุณผู้ชมนะครับยังไงครับก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้นะครับเป็นสิ่งที่สามารถช่วยส่งเสริมการอนุรักษ์ท้องทะเลไทยได้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยพบกับรายการตระหนักรู้ของศรชล.ภาคหนึ่งในโอกาสต่อไปวันนี้ผมและประธานอาสาสมัครพิทักษ์ทะเลไทยรวมทั้งท่านอาสาสมัครทั้งหลายนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีและล่ำลากันไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ